สวัสดีครับผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวเหรียญทองแดงในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งลูกค้าของร้านปาหนันนะครับส่งมาขายครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้นะโดยจะมีนะภาพชัดๆให้ทุกท่านได้เห็นครับสำหรับเรื่องของเหรียญและก็เรื่องของราคาเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาจะเรียกกันว่านะครับเหรียญจปลช่อชัยพฤกษ์นะครับที่เรียกว่าจปลช่อชัยพฤกษ์เพราะว่านะตาเนี่ยจะเป็นตรารัชกาลที่5ครับเขาก็จะเรียกว่านะเป็นกษัตริย์ทองแดงจปลนี่ตาจปลนะฮะตาจปลส่วนข้างหลังก็จะมีนะฮะตาช่อชัยพฤกษ์อยู่แบบนี้นั่นเองครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีเหรียญที่เป็นชนิดแบบนะเป็นซีกนะทองแดงก็จะมีซีกครับซีกก็จะเป็น อยู่ที่นะจสนะจุลศักราชนะครับ1238นะครับประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้1238นะครับถ้าเป็นเสี้ยวก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับถ้าเป็นเสี้ยวเนี่ยก็จะมีนะ1236 1238 1244ครับอย่างที่ท่านเห็นนี้นะครับลูกค้ามาขายครับเราบอกเลยว่าราคาไม่ได้แพงครับผมขายเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณนะครับนะ400-500-600ตามสภาพความสวยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญแบบนี้เล็กลงมาหน่อยเล็กลงมาหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอัดซึ่งอัดเขาก็จะมีเขียนคำว่านะอัดนะฮะอัด8อันเฟืองนะฮะ8อันเฟืองบางคนเวลาเห็นนะชอบเรียกว่าเหรียญอันเฟืองอันเฟืองนะครับซึ่งพวกเสี้ยวนะฮะพวกเสี้ยวนะอย่างเสี้ยว อัดอย่างเงี้ยก็อันเฟืองเหมือนกันนะแต่เขาเรียกข้างบนเสี้ยวอัดแล้วก็จะมีชนิดที่เล็กลงมาอีกหน่อยครับก็จะเป็นชนิด แบบนี้โสรสโสรสก็จะเล็กลงอีกนิดหนึ่งครับราคาถูกมากหลักร้อยน่าสะสมครับเพราะอะไรนั่นเหรอก็ผมเคยบอกแล้วว่าที่ต่างประเทศที่อินเดียเนี่ยโหหาง่ายมากขายกันอยู่ประมาณนะเน่าๆก็อยู่ที่ประมาณนะ20-30 บาทสวยๆหน่อยก็เขาอาจจะขายอยู่ประมาณหลักร้อยนะที่อินเดียนะครับถ้าเป็นนะเหรียญอัดมาเหรียญอัดนะฮะเหรียญอัดนะครับก็จะมีนะรสนะจะมีรส1236ไม่ใช่รสดิต้องเป็นจสนะ จุลศักราชนะครับนะจุลศักราช1236แล้วก็มี1238นะ1238นะถ้าเป็นอัดถ้าเป็นโสรสก็จะมีปี1236แล้วก็มีปี1244ครับโสรสนี่จะเป็นเหรียญที่ เล็กที่สุดครับสภาพเนี่ยที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นสภาพที่ผ่านการใช้มานะครับแต่นะอาจจะดูดีฮะมีรอยสนิมกัดแล้วก็ ดูเหมือนว่าเจ้าของเดิมอาจจะมีการทำความสะอาดอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับแต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นสภาพสวยๆรุ่นนี้นะฮะเล่นกันแพงมากครับเพราะสวยๆนั้นหายากครับสวยชนิดว่าไม่ผ่านการใช้ไม่มีรอยสนิมนะไม่มี รอยพวกตำหนิอะไรแบบเนี้ยครับราคาเล่นแพงเลยนะฮะอย่างถ้าเป็นเหรียญซีกเนี่ยเล่นกันโอ้โหเคยเห็นเนี่ยสวยๆครับก็จะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท ถ้าเป็นเหรียญเสี้ยวนะฮะสวยๆก็นะเป็นหมื่นครับถ้าเป็นอัดนะฮะสวยๆราคาก็เป็นหมื่นนะโสรสก็ราคาสวยๆก็นะไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับถ้าสภาพที่แบบว่าสวยๆนะครับสวยๆมากๆชนิดว่าส่งเกรดที่ต่างประเทศแล้วนะครับได้เกรดสูงๆอ่ะโอ้ยราคายิ่งแพงเลยครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับเพราะว่า ลูกค้าส่งมาขายแล้วก็ผมได้มาก็ขายเลยนะเดี๋ยวจะนะเข้าไวปล่อยไวขายไปเลยครับประมาณนี้ครับเพราะว่าก็นะฮะอย่างนั่นแหละนะครับเข้ามาปุ๊บโอ้ยซื้อมามูลค่าวันนี้นะครับค่อนข้างที่สูงเพราะว่าซื้อมานะหลายร้อยเหรียญนะก็เลยนะฮะเทออกไปนะครับที่นะหน้านะครับ Facebook ร้านปาหนันนะฮะไลฟ์สดด้วยแล้วก็มีทาง ช่อง YouTube ของร้านนะเราก็มีขายนะฮะด้วยนะครับนะก็เพื่อขายไม่หมดหรือใครอยากติดต่อร้านปาหนันสามารถติดต่อตรงนี้ได้นะฮะร้านปาหนันจิวเวลรี่ Facebook นะฮะร้านปาหนันจิวเวลรี่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเราคือ 054067303 ถ้าใครถนัดทางไลน์ก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้นะครับ ID ไลน์ของเราคือ @panan888 นั่นเองครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะ